สวัสดีครับนะวันนี้ก็จะมาบอกวิธีการอัพ PN ให้ได้ลิงก์ไปทำงานนะครับ อันดับแรกนะทุกคนคลิกเข้ามาตรงนี้อัพ PN ปึ๊บนะครับ เลือกสินค้าตามที่ต้องการปึ๊บจิ้มเข้าไปนะครับนะแล้วก็ต้องหยิบใส่ตะกร้านะหยิบใส่ตะกร้านะครับ สังเกตตรงมุมขวาข้างบนตรงนี้นะมันจะมีรูปตะกร้าจิ้มเข้าไปตรงรูปตะกร้านะครับ เราเอาแค่หนึ่งชิ้นนะโค้ดส่วนลดเราไม่ได้ใช้กดสั่งซื้อปึ๊บนะครับ ที่อยู่นะเราก็ไปกรอกให้เรียบร้อย อันนี้ใส่ที่อยู่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เลือกวิธีการชำระเงินเป็น คิว อาร์ code อ่านะ คิว อาร์ code กดสั่งซื้อปุ๊บนะครับอ่าฮะสินค้านะกดชำระตังค์นะครับชำระเงินจิ้มเข้าไป กดยอมรับเงื่อนไขตรงนี้นะครับผมจะรับไป คิว อาร์ code จะเด้งนะครับ แล้วเราก็สแกนได้เลยจ้านะก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ